มาว่าทางสาวแต๋วน่ะ ยังลืมบ่าวพรบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยังลืมบ่าวพรบ่ได้ เป็นหยังย่อยลืมบ่าวพรบ่ได้เนาะ เพราะว่านี่แหละพี่น้องเนาะ นี่ พ่อพี่น้อง FC เพิ่นเม้นมานี่เนาะ บ่าวเวียดว่าซั่นเนาะ สาวแต๋วพูด ตัดใจบ่ได้กับบ่าวพร คุยกับสาวบุญบ้านเฮา จะกลับไปบ่าวพรอยู่นะ บ่าวพรยังไม่ทันได้กลับบ้านนะ แนวใดบาดนี่พี่น้องเนาะ สรุปบ่าวพรเนาะยังบ่ได้กลับบ้านใช่บ่พี่น้องเอ้ย หรือว่าจั่งใดเนาะ อันนี้จั่งใดก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะ ทางบ่าวเวียดเองก็บ่ฮู้ดอกว่าเรื่องราวของเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ แต่ว่าอันนี้คืออ่านตามเม้นพ่อพี่น้อง FC เนาะ
งัวสองโต
เจ้าบ่ท่วงไง
<laughs>
วันนี้ว่าดิ
มีบ่อีกอะ
ฮะ
มีบ่
เอ้า ก็ยังจะบ่ท่วง
เอาได้จ้ะ
ฮะ
ข้อยก็บ่อยากปาก อ้าว รุ่นไหนนี่
ตัวนี้สแกนเลยตัวนี้
สแกนได้อีกบ่นี่
สแกนเลยตัวนี้
อยากฮู้สแกนเบิ่งโลดนี่
สแกนเลยตัวนี้
ของแท้ของปลอมแม่นบ่
แท้โลดนะ
เอาเลย
จะพูดข่อยก็ได้
เกินไป
เฮ้ย บัดนี้
ของแท้กันเด้
เปิดลิงก์
บ่จิตมีจักอันน่ะ สองสามอันนี่รวยเลย
มูลค่ามันธรรมดาเด้
เจ้าย่านี่ก็ 5 ล้านนะ 10 ล้านนี่เอา
10 เลย
10 ล้านตัวนี้ก็คือกันเลยเอา ธรรมดา
15 ล้าน
นี่ชื่อหยังวะ
15 ล้าน
ยังไงบ่จัก
โอเค พี่น้องเนาะ โต เอา พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พบเจอกันกับทางบ่าวเวียดเด้อ พี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีเนาะ พ่อพี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาทางเมืองชลพี่น้องเนาะ มื้อนี้ถือว่ามาหาทางบ่าวสวนเนาะ พ่อลูกห้าเนาะ พอดีว่าทางบ่าวสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ได้รับข่าวดีเนาะ ข่าวดีเรื่องบ้านเฮือนซานแหละพี่น้องเอ้ย ข่าวดีเรื่องบ้านเฮือนซานเพิ่นนั่นละเนาะ ทางบ่าวแสนนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ขออภัยเนาะ ทางบ่าวแสนเพิ่นเอาไม้เอาหยังมา ก็จักสิเป็นจั่งใดต่อ มีแต่ว่าลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเวียดก็โดนเติบแล้วพี่น้องเนาะ บ่ได้ขึ้นมา หว่างสองสามมื้อหลังนี่ก็หยุดพี่น้องเนาะ บ่ได้ออกมาเวียก เนื่องจากว่าทางบ่าวเวียดเองก็บ่ค่อยสบายปานใดเนาะ นะ พี่น้องเอ้ย ก็พอดีเนาะ บ่าวเวียดพี่น้องเอ้ย เอาคลิปลงไปเนาะ เห็นทางพ่อพี่น้อง FC เนาะ เพิ่นเม้นมาว่าทางสาวแต๋วน่ะ ยังลืมบ่าวพรบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยังลืมบ่าวพรบ่ได้ เป็นหยังย่อยลืมบ่าวพรบ่ได้เนาะ เพราะว่านี่แหละพี่น้องเนาะ นี่ พ่อพี่น้อง FC เพิ่นเม้นมานี่เนาะ บ่าวเวียดว่าซั่นเนาะ สาวแต๋วพูด ตัดใจบ่ได้กับบ่าวพร คุยกับสาวบุญบ้านเฮา จะกลับไปบ่าวพรอยู่นะ บ่าวพรยังไม่ทันได้กลับบ้านนะ แนวใดบาดนี่พี่น้องเนาะ สรุปบ่าวพรเนาะยังบ่ได้กลับบ้านจ้ะบ่พี่น้องเอ้ย หรือว่าจั่งใดเนาะ อันนี้จั่งใดก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะ ทางบ่าวเวียดเองก็บ่ฮู้ดอกว่าเรื่องราวของที่เพิ่นเป็นแนวใดเนาะ แต่ว่าอันนี้คืออ่านตามเม้นพ่อพี่น้อง FC เนาะ ถ้าถามว่าเราลืมได้ลืมบ่ได้ก็สุดแต่ลาวแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าหลายๆ คนก็ถ้าว่าตัดได้ก็อยากให้ตัดไปเนาะ ก็ทางบ่าวเวียดก็บอกเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนั้น แต่ว่าคันว่าเราตัดบ่ได้อีหลีก็สุดแล้วแต่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ เฮาก็เว้าหยังหลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือเพิ่นเห็นมาในคลิปสาวบุญบ้านเฮาเนาะ หรือว่าแม่ฮักทองใสแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดคือว่าพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ ที่แน่ๆ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่า 4 โมงปลายเลยพี่น้องเนาะ โทรถามเบิ่งลูกสาวก่อนเป็นจั่งใด อาการไข้แน่อยู่บ่เนาะ เนาะ พี่น้องโทรเบิ่งลูกสาวก่อนเนาะ เป็นจั่งใด ไข้แน่อยู่บ่ ใช่มาอยู่บ่
ไคแน่ หักคือว่า
สัญญาณบ่แฮง สัญญาณทางใดบ่แฮงบัดที่นี่
เจ้าบ่บอกข่อยเนาะ
กะว่าได้มาอยู่บ่มื้อนี้
บ่ บ่ส่งดอก
เป็นได้ขวบบ่ส่งมันยังหลายบ่
มันค่ำมามันอยากคือสีฮ้อนๆ อีก แต่ลงกันยังน้อยเดียว นี่ของเจ้าสิหมดแล้วบอก
แค่นั้นก็มาก็ไปนี่เอาเป็นหยัง ซักเที่ยวซักยาเอาเป็นหยัง
นั่งเบิ่งแล้วเนี่ยมันไข่บ่แรง
นอนอีกคืนหนึ่งติ
เออ นอนเบิ่งอีกก่อน
ตอนนี้ชื่นอยู่บ่ตอนนี้
ชื่นอยู่
นอนอีกคืนหนึ่งติ เบิดไปเท่าใดแล้วจ้ะ เพิ่นเบิดไปเท่าใดแล้ว
คืนนี้
ค่าเพิ่นใส่หืดใส่ยาเบิดเท่าใดแล้ว ฮะ
500,000 ปลาย
หากระเบิดเกือบล้านเนาะพี่น้องเนาะครึ่งหนึ่งแล้ว
ให้พ่อบังด้วย ให้พ่อบังด้วย
<laughs> อยู่ห้องหมอผุนยังต้นเต้นอยู่พี่น้องเนาะน้ำแขนนะ
เราบังดูหวานเจ็บเลยบอกเขาเนาะ หวานเจ็บ หวานเจ็บเด้
เจ็บบ่ เจ็บบ่
ให้พ่อไป เจ็บ เจ็บ พ่อไปไซมันถาม เราเห็นไปไซ อยากไปเยี่ยม
<laughs> พุ่นเละอาแจ๊บไปเยี่ยมแล้วบ่
ไม่ได้ใส่หลาย
หืม
เป็นตุ๊ก เจ็บมาลินน้ำมันสิตอนเตียง
มื้อแลงก็ไปนอนนี่อีกแล้วเนาะครับเจ้าว่าสิได้เมื่อดึกไปจักแล้วมื้อนี้
พ่อเขาหมอรับเลิกก็เขาว่ากลับเลิกก็บ่อยากมาก็บ่มา
บัดเข้าน้ำเด้ซั่น บ่ดึกก็ประมาณนั่นแหละเนาะ7 8 9 โมง พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปโอเคฉันคันแนวใดก็โทรมาบอกเด้อคันว่ากล้าว่าได้ออกหรือบ่ได้ออกค่ะ
โอเค
โอเค
ไปธุระ บ๊ายบายธุระก่อน ธุระธุระไปไหน ธุระบ่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยว ลาแต่บ่
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนะ โอ้ยเนาะ
เห็นเด้อ บ๊ายบายก่อน ธุระมัน เอออยู่ลาบ่เป็น
โอเคโอเค นะโอเคพี่น้องเนาะสรุปกะคือยังพี่น้องเอ้ย หากระเบิดไป500,000กว่าพี่น้องเนาะ ค่าห้องหมอมือแรกพี่น้องเอ้ยยังบ่รวมอีกมือแรงแต่ว่าอีกมือแรงมันกะ สิบวกค่าใช้จ่ายก็ไปเพิ่มอีกพี่น้องเนาะอันนี้ก็ จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยจักสิเมื่อทันหรือบ่เนาะถ้าว่าเมื่อทันก็สิได้ไปนอนอยู่ห้องหมอนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย จังใดเนาะ ไข้แน่แต่ก็ยัง บ่ถึงขั้นว่าเศร้าพี่น้องเนาะไข้แน่แต่ว่าดีขึ้นเนาะ แต่ว่าเรื่องสาวจ้อยเพิ่นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะสรุปนี่บ่าวพรเราเมื่อบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเนาะ นี่ก็ตามที่ FC เพิ่นว่าเนาะทางไอ้เตียงเราก็จนบอกแล้วสาวจ้อยเนาะให้ตัดขาดซะเนาะกับบ่าวพร แต่ว่าพี่น้องเนาะอันนี้คือเห็นพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นมิ่นมาแต่ว่าทางบ่เหยียดเองก็ยังบ่ได้เบิ่งดอกในคลิปสาวบุญนะพี่น้องเนาะ ว่าเราเว้าแนวใดพี่น้องเอ้ยแต่ก็คือเว้าหั่นแหละเนาะ มันก็สิเราลืมบ่ได้ก็คือแม่นของเราแหละพี่น้องเนาะแนวใดก็ได้ ไป แต่ว่าที่แน่ๆ นี่เดี๋ยวบ่าวเวียดทักทายสบายดีกับทางอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ทางทีมงานเฮาก่อน ทางทองใสก็ถือว่าฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ดีมุกดีใจนำ มันก็ได้ เห็นเด้ คลิปนี้เนาะ พี่น้อง สาวแต๋วยังตัดใจบ่ได้กับเรื่องบ่าวพร เป็นจั่งใด พี่น้องเอ้ย จั่งใดคือว่าพี่น้องเนาะ แต่เบิ่งนำกันว่าสิเป็นไปแนวใดต่อ สาวจอยเพิ่นก็ได้ พี่น้องเอ้ย ไปสัตว์บัดที่นี่
คือหอยป้ายเลย
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่งซุ่มลุ่มกันอยู่นี่บาดนี้ เอา สบายดีเด้อ เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ
สบายดี สบายดีพี่น้อง
โต
เฮ้ย นี่เป็นหยังน่ะเนาะ
จักสิเว้าจั่งใดแหละเนาะ มานั่งนำกันซี้โลด
จั่งใด
คือช่อง
คือช่องซ้ายช่องขวาเนาะ
ป้ายติดทู่ทะเลอยู่ ของเขามันก็สิกล้าเอาออกมาแต่นอกรถนอกรางอยู่บ่บาด ไว้ทางหลังก่อน
แม่นแล้ว
เนาะ โย แม่นหยังนำซุมเจ้านะ
ฮะ
เนาะ
โอ้โห ป้ายยังบ่แกะเนาะ
นี่
โอ้ย แกะนี่
มือคือสั่นได้มือน่ะเนาะ
โอ้โห เจ้าเบิ่งแหน่ เจ้าวันเท่าไหร่นี่
เบิ่ง เบิ่ง ข่อยสิคูณเบิ่ง
ลองคูณเบิ่งดู
เบิ่งเด้อ 250 เบอร์ 58
มันราคาเท่าไหร่นี่
คูณปัก สอง สองบ่เดี๋ยวนี้ 21 เนาะ 5,418,000 พี่น้อง
จังพ่อยอมือสั่นเนาะ
ธรรมดา
เป็นไงบ่ตา
งัวสอง
โต เจ้าบ่ท่วงไง
บ่ ปานนี้ว่าดิ
มีบ่อีกอะ
ฮะ
มีบ่
เอ้า ก็ยังจะบ่ท่วง
เอาได้จ้ะ
ฮะ
ข่อยก็บ่อยากปาก
อ้าว รุ่นไหนนี่
ตัวนี้สแกนเลยตัวนี้
สแกนได้อีกบ่นี่
สแกนเลยตัวนี้
อย่าคู่สแกนเบิ่งรถนี่
สแกนเลยตัวนี้
ของแท้ของปลอมแม่นบ่
แท้รถนะ
เอาเลย
จะพูดข่อยก็ได้
เกินไป
ใช่ป่ะนี่ เปิดลิงก์
นี่แบบออโต้เลย
ออโต้เลยบ่
เอ้า
โอ้ โอ้
โห ของบ่คำกับแบรนด์ลุยพวกแห้งโห
แบรนด์ลุย
โอ้ ธรรมดาเด้อนี่
ลุย
ลุยนี่
นี่เดี๋ยวคุ้มราคานี่ก็มีจักนี่
ข่อยได้นี่ชื่อหยังเห็นเนาะ
อ่านตรงพลังบ่เป็นบาดผู้สาวบ่เป็น
มันข่อยพิเศษมาอยู่ออโต้นี่ย้อนบ่ได้พิเศษอย่างเดียวนี่นะ
ข่อยกับเจ้าคือกันแหละ ออโต้กันเลยนะ
โอ้เนาะ อ่านบ่เป็นพี่น้องเนาะ ไปอ่านเป็นก็ว่านี่
ที่จะแปลได้แต่บ่มีเนาะ
โอ้
ปอด บ่แสนกับบ่สาลี
บ่จะว่ามานั่งอยู่นี่คือคิวแท้นี่
เนาะ คิวบ่
คิวหยัง
ได้กินอยู่บ่
ข่อยย้านมาต้าท่วง ข่อยเลยเอานี่มัน
เดี๋ยวนี้นะ
เอา
บ่สาลีจงแล้วบ่มันถุงเสื้อนะ
ฮะ
มันถุงเสื้อนั่น
เหี่ยจักบ่
หานะ บ่ได้ว่าสิไว้เอาไปอ้างหมู่
เหี่ยแล้ว
แล้วเจ้าบ่
ดีเด้อ
เออ สบายดี นอนบ่หลับ
แ
ม่นแล้วได้กินถุงนะเบิ่งนี่
บ่ได้นะ นอนหมุนหัว โอ้ เจ้าสิว่าของเจ้าธรรมดาคือกันบ่นี่กะ
โอ้ ข่อยแฮงยอดข่อยนะ
20,000 บ่ได้
ฮะ
20,000 ตึง
20,000 เหรียญ บ่
โอ้ 20,000 บาท
หนาวเต้นโคก
บ่ได้เคยซักจักเทื่อ
ให้จุข่อยว่าบ่นี่นะ ไม่น้อยหน้ากันได้นี่นะ
แบรนด์เดียวกันเด้อ
เออ แบรนด์เดียวกันนี่นะ
ให้เบิ่งโลด
นี่ นี่ เบิ่ง ข่อยสิแปลเบิ่ง
เอ้า
เบิ่ง เบิ่ง ข่อยสิแปลเบิ่งนี่ เบิ่งนี่
โอ้
จากเยอรมันพุ้นเด้อตัวนี้
เยอรมัน
จากหนังมัน
ปั๊บ มันจนบ่แปลให้
โอ้ย
รู้ชื่อดิ
แบบบ่จักที่ไปที่มาเลยนะ
ระบบออโต้แล้วเขาน่ะ
ออโต้สปีด
ถุงเดียวเสียวได้
โอ้ มันว่าหยังวะ เหนียวแน่นมันว่า
เออ ใครแน่อยู่
โอ้ เออ มังเกา
มังเกา
แม่นบ่ แม่นเนาะ มังเกายังไง
ว่าใช่ว่ามังกรก็ได้เป็นมังเกาสิ
เบิก
มังเกาเบิก หรือว่ามาจากมักซักกะเบิก
ระบบออโต้พี่น้องเอ้ย
ออโต้
ว่า
ถุงเดียวเสียวได้ตลอดทาง
ว่าแล้วก็จริงจังก่อน บัดนี้ได้มาได้ใช้เฮ้ย คักแน่แท้
เนาะ
ขี่ยนต์มาบ่ได้
ขี่ยนต์มา
นี่ได้ ต่างประเทศบ่ได้ ทางเอื้อยจูดี้เพิ่นฝากมาให้
งาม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 เนาะ
ก็ได้เฮ็ด เอาพี่น้องเอ้ย ม่วนๆ กันได้นิดนึงนะ ของใหม่มื้อนี้
แล้วในคลิป
ของใหม่
เห็นในคลิปบ่เซียน โอ้ ดีใจนำเพิ่นเด้เนาะ
เนาะ
บ่เซียนแล้วแฮงย้านข่อยน้อยใจอยู่ โอ้ย ว่า
ว่าน้อยใจเด้อ
เออ
ก็คือว่าอันนี้พี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็แซวกันธรรมดา
แม่น ท่วงเล่นท่วงแซวกัน
ถามว่าถ้าเฮาซื้อเองนี่บ่มีปัญญาดอก
บ่มีปัญญาเลย แล้วก็บ่กล้าซื้ออีก
แม่น ถ้ามีเงินก็บ่ซื้อพี่น้อง
เออ ไอ้สวนเคยเห็นอยู่บ่ มาเบิ่งดูหา
บ่
เจ้ามาเบิ่งดู
เว้าอีหลีบ่หรือเว้าตั๋ว
เอ้า บ่สิตั๋ว
โอ้ เพิ่นได้กระเป๋าใหม่
เออ
กระเป๋าใหม่ สบายดีได้เด้อ
เออ
เนาะ จังว่า
กูไง
5 ล้านปลาย
ยันมาหมู่บ่ท่วงอ่ะป้า
ยันว่าหมู่บ่ท่วงพุ่นน่ะ
เป็น 5 ล้านปลาย
แม่น นี่เป็นเงินดอลนี่ เป็นเงินสหรัฐอเมริกาเนาะ แต่ว่ามาตีเป็นเงินบ้านเฮาก็ 5,418,000 กีบ
กล้าซื้ออยู่บ่ไอ้สวน
โอ้ย สิบ่มีปัญญาซื้อดอก บ่หานถามซะ
เว้าอยู่ เว้าอยู่ ถ้าว่าเห็นแบบนำหกทางกับเผาเก็บเสียงไว้ดีแล้วเด้อ
เนี่ย
ຂ້ອຍຊິວ່າເນຍ ຊື້ບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ.
ເອີ
ໂອ້ຍເນາະ ຢ່າເຊື່ອຊິເດີນ
ໄດ້ຖົງໃໝ່ແລ້ວເພິ່ນກໍໃຫ້ໄດ້ເງິນຫຼາຍໆ.
ເອີ ແມ່ນເດ້
ສົມປາກບໍ່ສວນ
ແມ່ນຄວາມໝາຍແລ້ວ.
ຜູກແຂນຢູ່ບໍ່ລະ ຖົງນະ ຜູກແຂນຢູ່ບໍ່?
ເດ້ ຜູກເດ້ນີ້ນະ ຍັງບໍ່ໄດ້ປົດຢູ່ນີ້ນະ.
ໂອ້ຍເນາະ
ໃຫ້ປາກກາມາ.
ເຫັນວ່າຖົງລາຄາແພງກໍຕ້ອງຜູກແຂນໄວ້ໄດ໋.
ບໍ່ຄັບນີ້ເຄີຍໄດ້ຢູ່ເນາະ ຕອນໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຊິບແຕກບໍ່?
ຊິບແຕກນັ້ນ.
ຍັງແຕ່ຂ້ອຍໄດ້ ຍັງບໍ່ເຄີຍໄດ້ນຳໝູ່ນະ.
ຮັກສາໄວ້ຢູ່.
ຊັກໄວ້ ຫ້ອຍໄວ້ຢູ່ຫັ້ນ.
ເອົາໄວ້ໃນຕູ້.
ມັນເນາະ ຕອນນັ້ນ
ຕອນນັ້ນຍັງດີເດ້.
ຍັງດີ ຍັງດີ.
ສິບເທື່ອສິບໄປກ່ອນເດ້.
ແມ່ນ ຕົວນີ້ມັນບໍ່ມີສິບ.
ບໍ່ ບາງເທື່ອກໍມັນເປັນນຳຈັກຊິວ່າແນວໃດ ບາງເທື່ອມັນໜີບບີບຊີ້ນະ. ມັນກໍມີຈັງຫວະຊ່ວງຝືດຢູ່ ແຕ່ວ່າຊ່ວງໃໝ່ໆມັນກໍ
ເອົາມາແຕ່ເມືອງນອກເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂີ່ຍົນມາມື້ເຊົ້າ
ຍົນມາ.
ຫາກຳລັງຮອດຕົກປຸຍັງຮ້ອນຢູ່ເດ້ນີ້ນະ.
ປ້າຍມັນແກະ
ຄິດວ່າປ້າຍຍັງບໍ່ທັນແກະນະ.
ຂີ້ມີກິນ.
ເອີ ຍັງມີຂີ້
ກິນມາແຕ່ຕ່າງປະເທດກໍມີເດ້ ອາກາດມາແຕ່ຕ່າງປະເທດນະ ຢາກເບິ່ງຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍເຫັນຍົນ
ເນາະ ບໍ່ແສນເນາະ.
ນັ້ນເໝາະສຳລັບແບບນ້ຳໄປແບບ ໄປທ່ຽວແບບສະບາຍໆນະ ແບບມັນນ້ອຍເນາະ ແບບແບບຍ່າງໃສ່ສົ້ງຂາສັ້ນຈັກໜ່ອຍເນາະ ແບບຍ່າງຊົມວິວແບບຊິວໆນະ. ຄັກຢູ່.
ພໍດີກະດອກກະດອກຫັ້ນບໍ່?
ເອີ ແບບ
ເອີ
ພໍດີນ້ອຍເດ້
ພໍດີ.
ພໍດີ ງາມ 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 ແບບໃຜແບບມັນ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ອາໄດ້ໂຕນີ້
ວ່າບໍ່?
ແມ່ນບໍ່?
ປ່ຽນບໍ່? ບໍ່ໃຊ່.
ເອົາໂທ້
ເອົາໂທ້ ບໍ່ໄດ້ ເອົາແທນປ່ຽນມັນ ມັນຄ່ອຍໃຫຍ່ເດ້.
ເອົ້າ
ມີຢູ່ໂຕນີ້ນະ.
ເອົ້າ ບາດ
ເອົາຂອງແມ່ແກ້ວອັນນີ້ເພິ່ນຝາກ ແມ່ແກ້ວເອົານຳມາໃຫ້ເດ້.
ຮອບນັ້ນໄດ້ຈັກຄົນກໍສາມຄົນເນາະ.
ເຮົາກໍພໍໄດ້ປ່ຽນ
ບ່າວແສນ
ໄດ້ປ່ຽນນັ້ນແຫຼະ ມັນກໍ
ບ່າວຕ້າ ແລ້ວກໍບ່າວເຜີຍເນາະ.
ຄືຊີ້ແຫຼະ ມັນກໍພຸຍໄປເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເພາະນີ້ມັນເປັນຜາຍເດ້ບໍ່ຕາ
ຕາມການໃຊ້ງານທີ່
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຂາດງ່າຍເດ້.
ມັນໜຽວ
ໜຽວ.
ບໍ່ຄັບ
ກະເປົາຢູ່ບ້ານເຮົານະ ໂອ້ຍ
ປາກບໍ່ດັງເດ້.
ເດືອນລະເທື່ອ
ປາກບໍ່ດັງເດ້.
ເປັນເດືອນລະເທື່ອກະເປົາບ້ານເຮົານະ.
ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ອວດບໍ່ໄດ້ອ້າງວ່າ ເອີ ເຈົ້າຂອງມີເງິນຊື້ຊັ້ນຊີ້ໄດ໋ ອັນນີ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເອົາໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນ້ອຍ
ບໍ່ແມ່ນວ່າ
ໂອ້ຍ ລວຍແຕ່ຊື້ປ້າຍ
ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາມີເງິນຊື້ໄດ້ ຄັນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບໍ່ຊື້ໃຫ້ກະບໍ່ໄດ້ໃຊ້ດອກ.
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຄືກັນຕິ.
ມືງຸ້ມຂະໝັບຄືກັນແຫຼະ.
ເຮົາມີເງິນເຮົາກໍ ເຮົາບັດເອົາໄປເຮັດ ເອົາໄປໃຊ້ຈ່າຍໃນ
ນີ້ຄືເພິ່ນເອົາມາຝາກມາຕ້ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກ້າຊື້
ເພິ່ນເອົາມາຝາກມາຕ້ອນ
ຊື້ບັດ
ແມ່ນ ແມ່ນຈະວ່າ ໂອ້ຍເນາະ ມີເງິນມີຄຳແທ້ ອ້າງຖົງອ້າງໄຖ່ລາຄາເປັນໝື່ນເປັນ 20,000.
ແຕ່ເຈົ້າຂອງຊື້ເອງບໍ່ກ້າຊື້.
ລາຄາຫຼັກໝື່ນພຸ້ນໃດ໋ນີ້ນະ. ແມ່ນ ພວກເງິນບາດກະ ເອົາ 5 ລ້ານເນາະ.
ແມ່ນ.
ເກືອບໝື່ນ
9,000 ນີ້ແຫຼະ.
8,000 9,000.
ຫຼັກໝື່ນ
9,000.
ຄັນຮອດ 6 ລ້ານນະແມ່ນ 10,000 ເນາະ.
ຄຳວ່າຕົງວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາຂາຍມັນກໍລາຄາຕ່າງກັນແລ້ວບາດ.
ເອີ
ຊິໄດ້ບໍ່ເນາະ ຫວ່າງ 5 ລ້ານ
ໝື່ນປາຍພຸ້ນໃດ໋.
ບໍ່ໄດ້ດອກ ຊະວ່າ
ຕົງວ່າ
ຊະວ່າຜູ້ບໍ່ຫຼິ້ນແບບແບຣນ ບໍ່ຈັກຫັ້ນນະ ແບບວ່າຊິເຈົ້າຂາຍນີ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຊື້ ເຂົາເຈົ້າຢ້ານລາຄາມັນ
ຂອງແບຣນ
ແພງແທ້ວ່າຊັ້ນເນາະ.
ແຕ່ວ່າຕ້ອງເອົາປ້າຍນີ້ໄວ້ເດ້.
ບັດນີ້ນີ້ ຈະວ່າ ຜູ້ເພິ່ນແບບວ່າໂອເຄແດ່ຊີ້ນະ ມີປ້າຍມີໂຄດຢ່າງດີເນາະ.
ໂຄດນີ້ກໍມີນີ້ນະ.
ຜູ້ເພິ່ນໃຊ້ຂອງແບຣນຊີ້ນະ.
ໂຄດ ມີໂຄດອີຫຍັງ ໃຫ້ໄດ້ໄປ
ກັນ ແຕ່ເອົາ ແຕ່ໝູ່ເອົາມາຕົວະກັນກໍບໍ່ຈັກໄດ້ນີ້ນະ.
ຈັບເບິ່ງນີ້ແຫຼະ ຈຳຊິຈັກກໍໄດ້.
ຕ່າງກັນແນ່ເນາະ.
ຈັກກໍໄດ້.
ຂອງລຸຍເວົ້າສາລີຈົນປຸດຖິ້ມເລີຍເວົ້າມື້ນີ້ເວົ້າ ບໍ່ແຊນດຶງແລ້ວ.
ລຸຍປ່ຽນເລີຍ ຍ້າຍບ້ານເລີຍເວົ້າເນາະ.
ປ່ຽນບ້ານບຶ້ມເວາະໄປກໍ ໂອ້ຍ
ຂາດໄດ້ດຶງ
ວ່າມັນແຂງ ມັນເປັນຊົງພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຊົງຮູບແບບ
ຊົງຄັກເລີຍ.
ໂອ້ຍ ດູຊ່ວງຂີ່ລົດຈັກນີ້ ຄັນວ່າຂີ່ຈັກແດງບໍ່ໄດ້.
ເອີ ໄອ້ແດງ
ເປື້ອນໝົດແລ້ວ.
ແດງໝົດເດ້.
ເປັນຂອບ
ອັນນີ້ກໍບິດນີ້ແຂງເດ້ ແຂງເປັນຊົງຢູ່ຫຼາຍປີເດ້ 2 ປີແລ້ວກໍ
ບໍ່ ຍີ່ຫໍ້ນີ້ກັບຍີ່ຫໍ້ນີ້ ໜັງເພິ່ນຈະຕ່າງກັນນະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນອອກຈະນິ້ມ ຕົວນີ້ນະ. ອອກຈະນິ້ມກວ່າ ແຕ່ຕົວນີ້ມັນຈະເປັນຊົງ ຮູບຊົງແບບໜຽວແລ້ວກໍແຂງ ແຂງໃຫ້ໄດ້ຮູບຊົງຊີ້ນະ.
ເນາະ ເດີ.
ໂອ້ຍ ຈັ່ງວ່າ
ຄິດເບິ່ງວ່າຫູເພິ່ນເດ້ເນາະ ນີ້ເນາະ ແຕ່ຂາດ ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ຂາດເນາະ.
ເນາະ ອັນນີ້ຊົງຊິຂາດຢູ່ນີ້ນະ. ບັດຂອງອັນລຸຍຍຸງຂ້ອຍໃຫຍ່ກວ່ານີ້ເນາະ ບ່າວສາລີເນາະ.
ແມ່ນ ຂາດ
ໄປເບິດແລ້ວ.
ໄປເບິດແລ້ວ ຂາດນະ.
ຫູນີ້ ນີ້ ນີ້ ອັນນີ້
ເປັນໜັງແທ້ເລີຍນະ.
ມັກຂາດ.
ບໍ່ຂາດ ບໍ່ຂາດ.
ມັນຖະຫຼອກຊື່ໆ ແຕ່ມັນໜຽວ.
ແຕ່ຂະໜາດອັນນີ້ ອັນນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຂາດງ່າຍໆ ອັນນີ້
ນີ້ແຫຼະເພິ່ນຈະເວົ້າວ່າຂອງແບຣນເນາະ.
ນີ້ ຖົງລາຄາຕັ້ງເທົ່າໃດບັດນີ້.
ເອົາອີກແລ້ວບໍ່ແຊນ.
ອ້າຍໃສ່ກະເປົາແບຣນເນມ ເງິນຊິໃສ່ກະເປົາບໍ່ມີ.
ບໍ່ແຊນເວົ້າເຊົ້ານີ້ ໃສ່ກະເປົາແບຣນເນມແລ້ວ ແຕ່ເງິນຊິໃສ່ກະເປົານະບໍ່ມີແລ້ວ.
ເອົ້າ ກະເຮົາກໍໄດ້ໃຊ້ນຳຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ເນາະ. ແມ່ນເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີເດ້ ບໍ່ໄດ້ມີໃຊ້ເງິນ ກໍພໍດີເພິ່ນໃຫ້ກຳລັງໃຈເຮົາໄດ້ກະເປົາໃໝ່ ມີພະລັງອັນຫາເງິນມາໃສ່ກະເປົາໃໝ່ເດ້
ເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ໃຊ້ຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ຈະໄດ້ໃຊ້ຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ ເນາະ ຍັງວ່າຫຼາຍ
ເອີເນາະ ເບີໄປແລ້ວກໍຂໍພອນ ຂໍຫຍັງນຳໂພນນຳຫຍັງ.
ນັ້ນແຫຼະ ຊ່າງເວົ້າແທ້ບາດນີ້ ຖາມເລື່ອງເງິນໃຜຊິເບກໄດ້ເນາະ.
ຂ້ອຍຈ້າງຂຸດໂພນມາ.
ເຈົ້າບໍ່ຊິຈ້າງນະ?
ຈ້າງ ຈ້າງບໍ່ແສນຜູ້ດຽວ.
ໂອ້ຍ
ເອົາ ເອົາບໍ່ ບໍ່ແສນ?
ຊິບໍ່ໃຫ້ບໍ່ຊວນຂຸດ.
ບໍ່ຮັບອີກ.
ຫ່ວຍເນາະ 5-6,000 ຂ້ອຍຈົກອ້າງຄືນີ້ຊິໄປຂຸດບໍ່?
ອໍ
ໃຜຈະມາ?
5,000
ໃຜນະ? ເອີ ມາແຕ່ຫານັ້ນບໍ່?
ຢ່າເວົ້າຫົວກັນຊິເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຄັນທາງເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ຝາກມາ ທາງເຮົາກະຄືຊິບໍ່ໄດ້ໃຊ້ດອກ.
ໂອ້ຍ ຂອງໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະທ້ວງແຊວກັນເປັນເລື່ອງທຳມະດາ ຫຍອກແຊວກັນ.
ເອີ ເໝືອນມາ ໂອ້
ນາຍມາແລ້ວເຮັດຄືບໍ່ດີມົກບໍ່ດີໃຈ.
ເອີ ຈະມ້ອຍຈະມີຢູ່ວ່າ ເອີ ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ດ້ວຍລົງຂຶ້ນ ຊ່ວງນີ້ໄໝ ຖົງໃໝ່.
ກະດາດໜຶ່ງໄປເອົາເລີຍ.
ຂ້ອຍທວງແລ້ວຂອງບ່າວສາລີ ວ່າເຮົາມີທວງ.
ເນາະ
ຢາກໃຫ້ທວງເບິດ.
ຕ້ອງທວງ ເດີເບິ່ງເດີ ເບິ່ງເດີ ຊິວ່າຈັ່ງໃດເດີ.
ໃຫ້ທວງ
ໃຫ້ທວງໄງ
ໂຄມຕໍ່ແລ້ວເນາະ.
ມາຕີກ່ອນ.
ໄປເອົາ
ຜູ້ໃດຂຸດໂພນໂຕອີດຸຢູ່
ເນາະ. ເບິ່ງດູ ຖ້າລຸ້ນ ຖ້າເບິ່ງເດີ.
ຮະ ໂອ້ ມາແລ້ວທາງນັ້ນເນາະ.
600.
ຕົວມາເດີເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ພາກັນຍັງໂອ້ລົມກັນຫຍັງເດ້ອັນນີ້.
ຈັ່ງວ່າແລ້ວເວົ້າເລື່ອງ
ເວົ້າພື້ນເວົ້າແຜ່ນນີ້ແຫຼະ ການງານນີ້ແຫຼະ.
ເຮັດຈັ່ງໃດ
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຜິດສັງເກດຫຍັງແດ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງ
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງແດ່
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງບໍ່?
ກິນບໍ່
ກິນຄິວໆຂອງໃໝ່ນະ.
ທຸກນະແມ່ ທຸກນະແມ່. ເອົາກະດາດປ້າຍອອກໄດ້ ວ່າຈະຄືເກົ່າຢູ່ນີ້.
ລູກປ້າຍອອກກໍຍັງໃຫ້ເຫັນປ້າຍບໍ່?
ກາຍຈົນຊັ້ນຕິ.
ຜູ້ນີ້ຕັ້ງຍັງບໍ່ທັນເອົາອອກເນາະ.
ເອົາອອກແລ້ວນີ້ ຢ້ານໝູ່ທ່ວງເຮົານະ.
ຢ້ານໝູ່ທ່ວງແລ້ວປ້າຍໃຊ່.
ຍັງບໍ່ທ່ວງ.
ທ່ວງບໍ່ເນາະ? ມາຈິດເບິ່ງກ່ອນ.
ທ່ານໄດ້ອັນ
ມານີ້ ມາຈິດ
ມາໄວ້ ບໍ່ຈິດ ມາທ່ວງນີ້ນີ້. ໂອ້ຍ ນັ້ນນະ ເພິ່ນເຫັນຈັບມາເດ້. ມີແຕ່ຂ້ອຍກັບເຈົ້າເດ້ ບໍ່ຄຳໄມ້ສະບັນ.
ເອົ້າ
ວ່າລາວຊິກ້າປ່ຽນຢູ່ບໍ່ກັບຂ້ອຍໄດ໋ ເບິ່ງທົກເບິ່ງຖົງເນາະ ເບິ່ງແນ່ ຄືເບັງແທ້
ເນາະ.
ເຈົ້າຊິກ້າປ່ຽນຢູ່ບໍ່?
ຈະໄດ້ເອົາທາງໃນອອກໄດ້ ຂ້ອຍ
ບໍ່ໄດ້ປ່ຽນເອົາໄດ້
ນັ້ນສະແດງວ່າທາງໃນຜູ້ນັ້ນເໜືອກວ່າບໍ່ນີ້
ເນາະ.
ຈັກແລ
ຈັ່ງວ່າແລ້ວ ຢ້ານຢູ່ເນາະ ຈັ່ງບໍ່ນີ້ນີ້.
ວ່າ ບໍ່ຢອກ ຂ້ອຍກໍຄືວ່າແດ່ ນີ້ເພງຢູ່.
ໄອ້ທ່ວງແມ່ບັກນີ້
ຫ່ວງຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ເອົາ ເຈົ້າບໍ່ທ່ວງຂ້ອຍກໍໄດ້ຫ້ອຍໃສ່.
ເຈົ້າເບິ່ງຄວາມລົງທຶນແລ້ວນະ.
ເຈົ້າກໍໂພດດອກ.
<laughs>
ໂອ້
ເບິ່ງສາຍ ເບິ່ງສາຍນີ້ ເບິ່ງສາຍ
ຕົກໄດ້ຫ້າເນາະ 5 ລ້ານພຸ້ນເດ້ເນາະ.
ສະເພາະສາຍມັນນີ້ກໍມີແລ້ວ 100,000 ນີ້.
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ປ້າຍມັນນີ້ນະ.
ສາຍ
ບໍ່ຊື້ບໍ່?
ປ້າຍມັນກໍຫຼາຍເຕີບແລ້ວ.
ເອົາດິ ຂ້ອຍເອົາປົດອອກແລ້ວ ບັດນີ້ຍັງໝູ່ທ່ວງ ກໍເລີຍເອົາມາຫ້ອຍໄວ້.
ປ້າຍມັນນັ້ນ
ບໍ່ໄດ້ປ້າຍ
ປ້າຍມັນກໍຍັງບໍ່ຖິ້ມ ຄິດເອົາຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ເກັບໄວ້ ຢ້ານໝູ່ວ່າບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ເບິ່ງ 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 ວັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ຂ້ອຍກໍເພງຢູ່ເດີ.
ເຮັດໄດ້ບັດນີ້
ໄປຂອງໃໝ່ເນາະ.
ແຂ່ງກັນເດ້ເນາະ.
ມີກິ່ນຂີ້ເມກຢູ່ເດ້ມັນ.
ມີກິ່ນຂີ້ເມກ
ມີກິ່ນຂີ້ເມກນຳເນາະ.
ຍັງກິນຂີ້ເມກຫວນໃນຖ້ວຍຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ ຄືໄດ້ໜ້ອຍເນາະ.
ໝໍ້ເອົາໄດ້ເນາະ.
ໄປເລີຍ.
ບໍ່ແຕກຕ່າງກັບຂອງບ້ານເຮົາເນາະ.
ຕ່າງກັນຫຼາຍຢູ່.
ເດ້ ຂອງບ້ານເຮົານະ.
ບໍ່ຄັບ ໝູນທາງຫຼັງ ໄປເຊື່ອງໄວ້ທາງຫຼັງກໍຍັງວ່າ.
ກໍແຕກນີ້ເນາະ.
ໂອໂຕ້ ລະບົບມັນ
ລະບົບໂອໂຕ້ໄດ້ແບບໄດ້ງ່າຍໆ. ເອົ້າ ເຮັດຫຍັງບາດນີ້? ເອົາມາອີກນີ້ ຕົວນັ້ນນະ ມາທາງໜ້າ.
ບາງລະຈັນ ບາງລະຈັນ.
ຊາຍຄົນນີ້ລວຍກະເປົາ.
ໂອ້ ຕົວນີ້ກໍຂອງແທ້ຄືກັນເດ້.
ແມ່ນໆ ຄຳບໍ່ຈິດມີຈັກອັນນ່າ ສອງສາມອັນນີ້ລວຍເດ້.
ມູນຄ່າມັນທຳມະດາເດ້.
ເຈົ້າຢານີ້ກໍ 5 ລ້ານນະ 10 ລ້ານນີ້ເອົາ.
10 ເລີຍ.
10 ລ້ານ ຕົວນີ້ກໍຄືກັນເລີຍເອົາ. ທຳມະດາ.
15 ລ້ານ.
ນີ້ຊື່ຫຍັງວະ?
15 ລ້ານ.
ຍັງໄງບໍ່ຈັກ.
ນີ້ກໍລາຄາ
ຄືກັນເນາະ.
ລວຍຊົ່ວຂ້າມຄືນເລີຍເນາະ.
ຕູ້ນັ້ນຂອງຂ້ອຍກໍມີ ຂ້ອຍປ່ຽນຈາກຕົວນີ້ມານີ້ແຫຼະ ກະເຮົາກໍຍັງເອົາໄວ້ຄືເກົ່າແຫຼະ ຊັກໄວ້ຢູ່.
ດີໃຈເນາະ.
ປ່ຽນໄວ້ວ່າເຮົາກໍໃຊ້.
ໃນຕົວນີ້ບໍ່ທຳມະດາເດ້ ໃນຕົວນີ້ເນາະ.
ຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ໃນໂຕມີແຕ່ລາຄາເບິດ.
ລາຄາທັງນັ້ນເລີຍ.
ລາຄາທັງໂຕເລີຍ.
ບໍ່ທຳມະດາເຈົ້າຂອງບໍ່ໄດ້ກະ
ວ່າແລ້ວ ເອົາ ເອົາ
ນີ້ກໍບໍ່ທຳມະດາຄືກັນນີ້ ນີ້ກໍ
ມັນຍັງຢູ່ເຮັດຫຍັງນີ້?
ໄລ່ເບິ່ງ
ໄປຍ່າງໄປທາງເຈົ້າ.
ໄລ່ເບິ່ງເທົ່າໃດບາດນີ້?
ບໍ່ຫັກ
ຜິດປົກກະຕິເລີຍບັດນີ້.
ໃນໂຕບໍ່ຈິດມີເທົ່າໃດບາດນີ້?
ໃສ່ກະເປົາໄວ້ບ້ານ ຫາກບ້ານເຮົາບໍ່ໄດ້ແນວໃດ.
ບ້ານເຮົາເຂົາເຈົ້າບໍ່ຈັກເດ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້
ບໍ່ຈັກ
ບໍ່ມີດອກ
ແບບເອົາແບບງ່າຍໆ ບ້ານເຮົານະ ເພິ່ນຊິເວົ້າວ່າ
ເພິ່ນພຸ້ຍ ກະເປົາພຸ້ນ
ຊ່ຳກະເປົາຊິຊື້ຮອດຂະໜາດນີ້ ມີເງິນກໍໄປເຮັດແນວອື່ນ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ກະບັດທາງເຮົາວ່າ ໂອ້ຍ ຄັນວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ ບັດ ໂອ້ຍ ຢ້ານບໍ່ມີປັນຍາຊື້ຊ່ຳນີ້
ບໍ່ມີປັນຍາຊື້ດອກ.
ແຕ່ມັນກໍຕ່າງກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົມຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢາກໃຫ້ໃຊ້ເນາະ.
ຄວາມໝາຍເດີ ເພິ່ນເອົາຝາກມາໃຫ້ເຮົານີ້ຄື ມັນດີ ມັນກໍທົນ ມັນ
2-3 ປີຍັງບໍ່ໄດ້ເພ
ຄວາມໝາຍ
ເອົານີ້ ປີກາຍນີ້ເຫັນບໍ່
ວ່າເອົາມາໂຊມານັ້ນດອກ ແມ່ນໆ ເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ໃຊ້ແຕ່ຂອງດີ.
ແມ່ນໆ ຖືວ່າຄັກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຊ້ຕັ້ງແຕ່ປີກາຍນີ້ ເຫັນບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ ຍັງໃໝ່ຍັງອ່ຽມຄືເກົ່າ ບໍ່ໄດ້ຕົກ
ດຽວມາກຄືເກົ່າເນາະ.
ສີບໍ່ໄດ້ຕົກເດ້ ສົມຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢາກໃຫ້ໃຊ້ຢູ່ເດ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຫູສາຍໄປທາງບ້ານເຮົາ.
ສາຍໄປ ອັນຫູໄປກ່ອນ ຂອງບ້ານເຮົານະ.
ຄັ້ງແລກທີ່ໃຊ້ນະ
ຫູກັບຊິບ
ຂອງລຸຍຂອງຂ້ອຍເນາະ.
ອັນດຽວກັນ
ຫູຂາດ
ຄືກັນ.
ຂອງອ້າຍເພິ່ນ
ຂອງອ້າຍໜວດ
ອ້າຍໜວດ
ຂອງອ້າຍໜວດ ແຕ່ວ່າຊິບມັນແຕກຢູ່ນະ. ແຕ່ວ່າຢາງຍັງໜີຢູ່
ຂ້ອຍກໍຄືກັນ.
ໂອ້
ນີ້ຍີ່ຫໍ້ດຽວ
ຢາງມັນ ຢາງມັນຕັ້ງຊົງຄັກ ແຂງ
ຍັງງາມຄືເກົ່າເດ້.
ງາມຢູ່.
ຖ້າຂ້ອຍລາວອັນ ຖ້າຂ້ອຍລາວຫຍິບຊິບໃສ່ຢູ່ ກໍໃສ່ຄືເກົ່າ. ຫຼາຍຖົງເດ້ ກວ້າງ
ເອົາຊິບໃສ່ກໍປົກກະຕິເລີຍເດ້.
ຄັກຄືເກົ່າເນາະ.
ຖືວ່າໄດ້ພາຍຢູ່ປັດຈຸບັນນີ້ຍ້ອນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ເງິນເຈົ້າຂອງຊື້ເອງ
ບໍ່ມີເງິນເຈົ້າຂອງ ເອົາໄປເອົາມາໄດ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ ເຮົາມີເງິນຊື້.
ໂອ້ຍເນາະ ເອົາ ແນວນັ້ນແຫຼະເນາະ ແຮ່ງເວົ້າແຮ່ງຍືດແຮ່ງຍາວ. ທ່ວງກັນອຶກກະທຶກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເນາະ ຊິໄດ້ຂໍຕົວລ່ຳລາເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດທີນີ້ເນາະ. ເວລານາທີກໍຍືດຍາວ. ໂອ້ຍ ພໍດີຄລິບໜຶ່ງອັນທ່ວງກະເປົາກັນນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍັງຄລິບນີ້ນັ່ງຄຸຍກັນ.
ເອົາ ໂອເຄ ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ເອົາ ລາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເດີ.